กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ The Emporium The EmQuartier ศูนย์รวมแฟชั่นและไลฟ์สไตล์ระดับโลก
แผ่นเลือกเครื่องดื่มสมุนไพรตรีผลาตรามีบุญ
Live Healthy จุดเริ่มต้นของสุขภาพที่ดี ฝักบัวอโรมาผ่อนคลาย สดชื่น ฟื้นฟู บำรุงผิว Slim Concept Perfect Lock Perfect Shape สถาบันสุขภาพดี Marisa Clinic Miracle Face Miracle Life หน้าเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยน
หน่วยลับเฉพาะกิจ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ วันนี้แหนจะพามาหน่วยลับเฉพาะกิจนะคะ กับสาวสวยที่มากความสามารถค่ะ แล้วก็มีดีกรีเป็นถึงด็อกเตอร์นะคะ แต่ว่าไม่ใช่ด็อกเตอร์ธรรมดานะคะด็อกเตอร์ที่สวมมงกุฎด้วย เธอจะเป็นใครเนี่ยนะจ๊ะจะพาไปเนเฉลียงอะไรจ๊ะพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องนกของเรานะคะ น้องนกชริดานะคะ แต่ว่าไม่ใช่เถาชาลีนะคะ ตันติพิภพมานานแล้ว คุณกบเกรียงศักดิ์ตันติพิภพนะคะเป็นผู้บริหารนะคะ ในเครือของ
ค่ะ
Emporium
ค่ะ
M Quartier
M Sphere M District ทุกอย่างค่ะ
อ้าวดูแลทุกอย่างไม่ใช่ดูแลเฉพาะเรื่องงานนะคะ กับคุณศรีภรรยาเพิ่งรู้ว่าก็ดูแลด้วย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะให้คุณนกนะคะ มาเล่าเรื่องราวนะคะ ถึงพี่กบและถึงตัวเอง
นกกับพี่กบเนี่ยเจอกันตั้งแต่ปีที่นกได้เป็นนางสาวไทยนะคะก็คือปี 2541
เป็นนางสาวไทยปุ๊บข่าวก็ต้องแบบโอ้โหดังนู่นนี่นั่นเขาก็ต้องมองผู้ชายที่อยู่เคียงข้างทำไมอยู่ดี คุณกบถึงมาแบบมาจีบ
ช่วงที่นกเป็นนางงามเนาะตอนช่วงอยู่ในตำแหน่งก็ห้ามมีแฟนใช่ไหมคะยังต้องเป็นโสดอยู่เพราะว่าเป็นนางสาวไทยไงพี่แหน
ค่ะ เอาข้อห้ามเลยมะ นางสาวไทยจะเป็นนางไทยไม่ได้
ถูกพี่ก็เราก็ทำตัวเรียบร้อยนะคะอยู่ในตำแหน่ง1ปีแล้วหลังจากที่พ้นตำแหน่งไปอะค่ะ
เรียบร้อยค่ะ หลุดปุ๊บกระโจนเลย
ก็คือตัวนกเองอะค่ะตอนนั้นก็หัวใจยังว่างแล้วก็พี่กบเนี่ยเราเคยเจอกันก่อนหน้าที่จะได้รับเชิญให้ไปเป็นคณะกรรมการของนิตยสารเปรียวตอนนั้นเขาเชิญเราให้ไปเลือกเฟ้นคนที่จะมารับตำแหน่งเปรียวอวอร์ดได้มีโอกาสฟังสิ่งที่ออกจากปากพี่กบมาครั้งแรกก็รู้สึกว่าอุ๊ยผู้ชายคนนี้ไม่ได้คิดแต่เรื่องธุรกิจนะเขาเป็นคนรักครอบครัว
โอ้โห
ก็คือ
โอ้โห
ช่วงมันเป็นช่วงที่เขาเพิ่งเสียคุณพ่อ
อ๋อมันเลยโดนเลยนะ
ด้วย ใช่วันนั้นได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์กันแล้วยุค
ใครขอใครก่อน
พี่กบขอนกค่ะ
พูดว่ายังไง
เขาบอกว่า มีเบอร์ติดต่อไหมเผื่อได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วนานไหมคบกันเดทกันนานไหม
ไม่นานมากค่ะ
เท่าไหร่คะ
ทำความรู้จักกันจริงๆเดทกันเนี่ย2 เดือนมันจะพูดออกอากาศดีไหมคือนกก็ลืมไปว่า
พูดเลยพูดเลย
นกคุยกับพี่แหนอยู่คือจริงๆอ่ะเขาจีบกันอยู่แค่2 เดือนนกก็ย้ายเข้าไปอยู่บ้านเขาแล้ว แต่มันน่าเกลียดก็มีคุณกบเนี่ยคือเขาเป็นคนสุดท้ายที่ออกเรือนนะคะคุณกบยังอยู่กับคุณแม่แล้วก็หลักๆอ่ะก็คือต้องเป็นคนที่อยู่กับคุณแม่คุณกบได้เพราะว่า
อ๋อ
เวลาที่สมมติเราตัดสินใจใช้ชีวิตร่วมกันแล้วเนี่ยคนที่จะอยู่บ้านหลังนั้นนะก็คือคุณแม่คุณกบอยู่มาก่อนเราอีกตั้งนานแล้วแล้วก็เราอยู่ใช่
ไปดูแล ดูแลแล้วดูแลได้
ใช่อยู่กับท่านแล้วก็พี่กบก็จะมาก็จะอยู่เป็นแบบเป็น3คนอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ โอ้น่ารักดีเนาะ
หลังจากที่ตัดสินใจว่าเราจะใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ
ค่ะ
นกก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระพันปีหลวงนะคะท่านประกอบพิธีสมรสพระราชทานให้ซึ่งถือว่าเป็นเกียรติกับวงตระกูลสูงสุดเลยนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการฉลองพิธีสมรสพระราชทานในเดือนธันวาคมค่ะ
ค่ะ อ๋อเหรอคะ โอ้โชคดีจังเลย ใช่ ใช่ เหรอ
ปี 2003 ปีเดียวกันค่ะ
ก็ ออกปีเดียวกันก็ห่างกันมา
ค่ะก็หลังแต่งงานก็อยู่ที่บ้านของคุณแม่คุณกบเนี่ย 5 ปีกว่าจะได้ย้ายมาบ้านนี้ค่ะ
อ๋อย้ายมาที่บ้านที่เราอยู่ตรงวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยตามที่ภาพที่เห็นน่ะเหมือนกับน้องเนี่ยดูแลคุณกบ
ที่บ้านหลังนี้ทุกวันนี้
แต่จริงๆแล้วใครดูแลใคร
ค่ะ ถ้าเป็นเรื่อง ชีวิตความเป็นอยู่ทุกอย่างนะคะพี่กบอะดูแลนกอย่างบ้านหรือว่ารถหรือ กระป๋องกระเป๋าหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเอาเป็นว่าเรื่องของทางวัตถุทุกอย่างในชีวิตบ้านที่อยู่อะไรพวกเนี้ยสิ่งที่ต้องมีโอกาสได้ดูแลพี่กบกลับคืนบ้างก็คือทำอาหารสุขภาพให้เขาทาน
อ๋อเดี๋ยวพูดถึงสุขภาพดีละ
ค่ะ ค่ะ
จำได้ว่าตอนที่นกเริ่มเข้ามาใหม่ๆก็ทำรายการอะไรนะ
รายการ Living in Shape ค่ะ ค่ะ
Living Shape นะคะแล้วก็มีอันหนึ่ง
มีรายการ Health Society ทางช่อง 3 ค่ะ
ทางช่องสาม เราก็จะคิดนู่นคิดนี่ทำอาหารซึ่งตอนนั้นคนเรายังไม่ค่อยอินเนาะกับอาหารสุขภาพนะคะแล้วก็มีการเข้าสอนอะไรด้วยไหมคะหมายถึง
ค่ะใช่ค่ะ มีค่ะก็อย่างทุกวันนี้ที่นกจบปริญญาเอกแล้วเนี่ยค่ะนกก็ได้ใช้ความรู้ที่นกทำในงานวิจัยเนี่ยสอนคนไทยแล้วนกก็คิดว่าอาหารไทยเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องเผ็ด
อยากจะให้นกเล่าถึงตอนที่แบบว่านกต้องทำการทดลองจริงๆอ่ะ
ค่ะ
กี่คนนะ
80 คนเนี่ยนะคะแบ่งออกเป็น2กลุ่มกลุ่มละ40คนกลุ่มแรก40คนเนี่ยซึ่งไอ้80คนเนี่ยพื้นเพคล้ายๆกันอายุไล่เลี่ยกันความอ้วนความผอมใกล้ๆกัน40คนเนี่ยใช้ชีวิตเหมือนเดิมเลยเรียกว่ากลุ่ม
ยังไง <coughs> อ่า อ่า
maintain lifestyle
อาจจะกินลงกินเหล้าอะไรก็ตามนั้นไป
ตามนั้นไปแล้วก็กลุ่มนี้จะโดนตรวจเลือด before 7ประการทุกอย่าง
อ่า
เหมือนกันนะแล้วก็กลุ่มนี้ ใช้ไลฟ์สไตล์เหมือนเดิม นอนดึกเคยออกกำลังกายหรือไม่เคยออกกำลังกายยังไงเหมือนเดิม
เหมือนเดิมทุกอย่าง
สิ่งที่เปลี่ยนอย่างเดียวคือต้องกินอาหารไทย plant-based ที่นกส่งให้เป็นเวลา3เดือนนก deliver ให้ถึงบ้านทุกวัน
นี่ ทุก40คนนี้โชคดีนะเท่าไหร่เท่าไหร่เสียกันเท่าไหร่
พี่กว่าจะจบ รวมค่าแลบค่าอะไรด้วย1,400,000พี่นกขายกระเป๋าเออเม็ดไปใบนึง
ตรงนี้
ศึกษาต่อปริญญาเอกมีบางคนที่เขาแบบใช้เคล็ดลับอันเนี้ย IF intermittent fasting ร่วมด้วยกับอาหารที่นกส่งไปให้เป็น plant-based ก็
อ๋อแต่เขาทานอันนี้
พี่รู้ไหมใส่เสื้อเนี่ยคือเปลี่ยนแล้วพอมีคนเห็นสุขภาพเขาดีขึ้นเนี่ยกลับกลายเป็นว่าอาชีพที่นกได้มีก็คือได้เป็นครู
แล้วก็ได้เป็นวิทยากรซึ่งตอนนี้นกรับสอนด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะก็จะมีโอกาสได้สอนนะคะทางมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยเขาก็จะมี
ไปให้ความรู้
section พิเศษที่ให้คนข้างนือกเข้ามาเรียนเป็นคอร์สระยะสั้น3เดือนอะไรอย่างเงี้ย
อ ม คือตั้งใจทำเป็นเหมือนกับนักวิชาการเลยนะพี่กบก็น่ารักมากพี่แดกก็ไปงานด้วย
ค่ะ
ที่เลี้ยงตำแหน่งด็อกเตอร์ชลิดานะคะค่ะตันติพิภพแล้วอะไรที่เป็นคนเซอร์ไพรส์กรี๊ดมากเลยคือ
ค่ะ <chuckles> ขอบคุณค่ะพี่แหนค่ะ
นาฬิกา
อ๋อใช่
ใช่ไหมนาฬิกาอะไรคะพูดเลยคะรุ่นอะไร
ใช่ โอ้ นาฬิกาปาเต็กฟิลิปนอติลุสค่ะ
ซึ่งใครมีเงินก็หาไม่ได้เขาบอกเลยว่าไม่มันไม่ได้มันต้องต่อคิวกันยาวมากแล้วต้องซื้อนู่นซื้อนี่กว่าจะได้อันนี้มาแต่พี่กบนี่นะครับนั่ง
ค่ะ ค่ะ
search หาให้ภรรยาตลอดเวลา
แล้วได้เป็นสี rose gold ที่เป็นสีที่นกชอบมาก
โอ้โห พี่ไหนคิดว่าเราอยู่กับคนที่ ใส่ใจแล้วก็มีความรู้มากสมมติว่านกอาจจะหาอะไรไม่เจอปุ๊บไปถามพี่กบพี่กบอธิบายให้ฟังด้วยมันก็เป็นสิ่งที่อยู่ด้วยกันแบบลงตัวมากอีกคนหนึ่งก็งานหนักมากแต่พอกลับมาผู้หญิงคนนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ดูแลเรื่องอาหารอย่างที่เขาบอกไงตอนนี้ยังรีบกลับบ้านมาเร็วขึ้นเพราะว่ามีสมาชิก
ค่ะ <chuckles> โอ้โห
มาใหม่ชื่ออัศวิน
ค่ะ ค่ะเด็กชายอัศวินตันติพิภพนะคะ
เป็นยังไงคะ ครองใจได้ไหม
เอ้
เดี๋ยวนี้เป็นยังไง
ย วันแรกที่
อ่ะเล่าสิเล่าสิ
วันแรกนะคะที่นกตัดสินใจเอาอัศวินเข้าบ้านเนี่ยนกก็รู้อยู่กับใจแล้วว่าพี่กบบอกแล้วว่า
ว่า
บ้านเราไม่ให้มีสัตว์เลี้ยงนะ
ไม่เอาสกปรก
โดยเฉพาะอย่างยิ่งสัตว์เลี้ยงในบ้าน no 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 แต่ว่าด้วยอัศวินนะพี่ถ้าพี่แหน่เห็นหน้ามันอะ
เดี๋ยวจะดูแอบดู
พี่แหน่จะรู้สึกว่าแบบโอ๊ย มันต้องอยู่ในที่ทางที่มันควรอยู่พี่
แล้วจะเอาชนะใจได้ไหม
มีอยู่วันหนึ่งนกเป็นห่วงมากเป็นวันที่สี่แห่งการอัศวินมาอยู่บ้านแล้วนกต้องไปทำงานต้องไปสอนอย่างเงี้ยนกบอกอัศวินอยู่ดีๆนะลูกเฟอร์นิเจอร์นี่ห้ามขูด
เออ โอ้โหโอ้
ไม่งั้นเป็นแมววัดนะแม่ช่วยไม่ได้จริงๆนะ
พูดกับเขาเลยเหรอเออเออ
ใช่พูดอัศวิน ทำตัวน่ารักนะวันนี้อยู่กับพ่อห้ามดื้อห้ามซนนะเขาก็นั่นพี่กบเขาก็อยู่ในห้องนี้ละค่ะนั่งเล่น iPad ไป
คอยดูอัศวินไหมว่าทำอะไรเปล่า
เขาไม่สนใจเลยเหมือนอัศวินเป็นอากาศธาตุค่ะไม่สนใจแล้วอัศวินก็พอเขาเห็นเฉยๆมันก็นึกว่าเขาโอเคกระโดดขึ้นไปตรงปลายเก้าอี้เนี่ยเนี่ยคือเก้าอี้พ่อ
เหรอ เหรอ อันนี้ใช่ไหม
ปลายเท้าพ่อแล้วก็มองแล้วก็พ่อก็ไม่ว่าอะไรมันก็ขยับขยับขยับเข้าไปแต่ทีนี้คุณกบเขาทานข้าวอยู่มันอาจจะขยับเพราะว่าคุณกบทานอาหารอยู่แล้วคิดว่าควรจะแบ่งผมบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
คุณกบก็ no คือแบบด้วยสายตาพี่ต้องไปดูภาพพี่กบกับอัศวินน่ะพี่กบก็แบบมีความหน้าคล้ายอัศวินเหมือนกัน อัศวินก็หน้าคล้ายพ่อคือแบบมันมี character บางอย่างที่คือพี่กบเราก็ไม่คิดว่าสามีเราจะหน้าเหมือนแมวนะคะแต่มีพี่ดี้ชนานาทักมาว่าตาสายตาเหมือนกัน
เออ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  เออ อ๋อเหรอคุณไอเดียเหรออ่า
ใช่ใช่คุณไอดี้ทักมาเขาก็คือ no มันก็อย่างนี้เลยพี่ slow motion เขาเล่าให้ฟัง
เหรอ
แล้วมาไปหมอบเป็นตัวสฟิงค์
ถอย ดีกว่า
ใช่เป็นตัวสฟิงค์อยู่แทบเท้าเขา
ไม่
แล้วอยู่อย่างนั้น3 ชั่วโมงพี่จะนก ทำงานเสร็จกลับมายังอยู่ที่เดิม
แล้วเขาก็ต้องขำนะ
เขาคงขำมันแหละพี่ <laughs> คือ no
ขำมาน่าสงสารอัศวินเมื่อไหร่แม่กลับมาเมื่อไหร่แม่กลับมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
แล้วพอนกเปิดประตูพัวเข้ามามันก็กระโดดชึ่งไปหาเลยพี่
เหรอมันบอกว่าแม่มาแล้ว
ใช่ ก็ผ่านไปแค่4 วันเออ
เป็นยังไงล่ะคราวนี้ใครหลงมากกว่ากันล่ะ
เออก็ได้สุขาแมวเป็นโดม
โอ้แล้วอย่างไรรู้ไหมนี่ก็อย่างหนึ่งนิดนึงว่า
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมอะ ยังคล้ายเลยใช่ไหมสีเหมือนไหม
ค่ะ สีควันบุหรี่ค่ะพี่
วันนี้
ค่ะ
มีเมนูอะไรง่ายๆให้พี่แหนดูไหม
คือพี่แหนมาในยุคที่นกทานอาหาร plant-based แล้วเนาะ
โอ้
นกก็เลยจะทำเป็นเมนู Split Pea Summer Salad ก็คือนำถั่วเหลืองซีกเนี่ยค่ะมาใช้แทนโปรตีนเลย
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันไหม
อ่าไปค่ะตามนกมาเลยค่ะ
อ่า อันนี้เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ทำง่ายๆทำทานที่บ้านได้
ค่ะ แน่นอนค่ะใช่ค่ะ
โอเคค่ะ เมนูอะไรคะ
เมนู Split Pea Summer Salad ค่ะ
อ่า
เป็นเมนู plant based 100%เลยนะคะพี่แหน
ทำเองที่บ้านก็ได้
ทำเองที่บ้านก็ได้ง่ายๆค่ะ
ง่ายๆเลยค่ะมีผักอะไรบ้างอ่ะไล่ไล่ไปเลย
มีผักนะคะ split pea เนี่ยก็คือถั่วเขียวซีก อันนี้แช่น้ำข้ามคืน แล้วก็มาต้มในน้ำซุป น้ำซุปก็น้ำสต๊อกทำเองเลยนะคะ ถั่วได้เป็นสีเขียวแล้วเนาะ ก็มีข้าวโพด พริกหวานสามสี วิตามินซีเพียบ ราชินี มะเขือเทศเชอรี่นะคะ มีพาสลีย์ต้นพาสลีย์เป็นงี้ หั่นเป็นเล็กๆอย่างนี้นะคะ
ตัวอย่างให้ดูด้วยนะ
อันนี้ก็คือกะเพราหรือโหระพาแมงลักได้หมดเลย
อุ้ยเห็นมันมีไทยๆด้วย
อย่างนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้ออริกาโน แล้วก็มีหอมต้นหอมกี้จะเป็นส่วนของสลัด
ฮะ
อันนี้เป็นน้ำสลัด คือตวงทุกอย่างแล้วก็เทรวมกัน แล้วใส่ขวดชิคๆมีน้ำมะนาวเหลืองนะคะ
อ่า
มีน้ำเชื่อมเมเปิลไซรัปน้ำมันมะกอกแบบสกัดเย็น น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
อู้ก็แซ่บเนาะ
มีมัสตาร์ดแล้วก็กระเทียมถั่วลงไป
อ่า
แล้วก็ตามด้วยข้าวโพด คลุกๆอย่างนี้เข้ากันเสร็จนะคะ แล้วก็นี่น้ำชิคชิคชิค
อืม ที่เราผสมแล้ว
ที่ผสมมาเรียบร้อยแล้วชิคชิคชิคเทไปอย่างนี้เลย
เอ้ย เดี๋ยวนะคะจะลองชิมดูว่าเป็นยังไงตึ๊บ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 
ก็ถ้าจะปรับรสก็ตรงนี้ยังทันอยู่
อืมแซ่บมากอร่อย
ได้อยู่นะโอเคเดี๋ยวนกลองชิมนิดนึง
เข้มข้นอ่ะ
เข้มข้นแต่ถ้าสมมติใครกินเผ็ดไม่เก่งอะค่ะจะแบบเอาซีฟู้ดไม่ต้องเป็นแค่เกลือพริกไทยก็สามารถ
อร่อย นี่ ถั่วอร่อยจริงเลยอ่ะ เชื่อไหมฮะว่าเป็นคนที่ไม่กินอาหารสุขภาพ
อือหือ
เพราะเราเคยเห็นแต่คนทำแบบว่า
ค่ะ
รู้สึกว่าโอ้โหมันเหมือนแบบบังคับขืนใจฝืนใจทุกอย่างอร่อยมาก
ค่ะ
สั่งเลยค่ะนกขาขอพูดอีกทีหนึ่งสั่งได้ที่ไหนคะ
ค่ะ add ไลน์ @healthyplantbased ค่ะนกเป็นแอดมินอยู่ในนั้นกับเชฟขวัญค่ะมีตอบคำถามได้ทุกท่านเลย
ชิม ชิมทุกอย่างตอบได้เลยใช่ไหม
ชิมทุกอย่างตอบได้เลยค่ะ
พี่แหนมีของมาฝากนะคะเคยให้น้องนกอันหนึ่งแล้ว
ค่ะ
Live Healthy ใช่ไหมคะที่เป็นฝักบัวนี่ไง
โอ้ ฝักบัว ค่ะ
ไว้ให้น้องนกเลย
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ เอาไปอาบน้ำนะชื่นใจนะคะหอมอโรมานะคะมีสิ่งหนึ่งนะคะพี่แหนว่าน้องนกต้องรู้คุณสมบัติและของเขาดี
ค่ะ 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 ค่ะ
คือโซเบอรี่โซเบอรี่นี่คือเป็นสารของตระกูลเบอร์รี่ใช่ไหมคะแล้วก็จะมีพวก
ค่ะ
น้ำตาลไม่มีใช่ไหมคะจะเป็นฟรุตโตสใช่ไหมคะรู้สึก
อ่า ไหนเป็นฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ซึ่งอันเนี้ยเป็นตัวให้ความหวานที่เป็นอาหารของแบคทีเรียในลำไส้
เดี๋ยวให้เราเนี่ย โอ้ค่ะ
ใช่แล้วพอแบคทีเรียที่ดีในลำไส้ happy เนี่ยก็จะช่วยให้เราสวยมีออร่าจากภายในได้แล้วก็พวกสารสกัดต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นผงมะเขือเทศ อาคายแล้วก็สตรอเบอรี่ราสเบอรี่พวกนี้ก็บำรุงผิว
อืม
ได้ดีหมดเลยอันนี้พี่แหน่ให้
พี่แหนให้ด้วยแล้วก็พี่แหนเคยทำเป็นเยลลี่
มากค่ะ อ่า
แล้วกับทำเป็นเครื่องดื่มแล้วก็ใส่น้ำแข็ง
drink เยลลี่
แล้วปั่นอย่างเดียว
ได้ได้ค่ะ
น้องมุ้ยกับพี่เอกนะคะฝากนี่เลยค่ะ
ค่ะ โอ้
มีบุญเครื่องดื่มสมุนไพรตรีพลาตรามีบุญมาให้กับน้องนกแล้วก็คุณพ่อ
โอ้โห โอ้ขอบคุณค่ะคุณพ่อกบนะคะ
เขาเรียกคุณพ่อกบคุณพ่อกบนะคะค่ะอย่างที่น้องนกรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นปรับสมดุลธาตุนะคะแล้วก็
โอ้ขอบคุณค่ะ ค่ะตรีผลาเป็นอะไรที่มีประโยชน์มากนะคะสมุนไพรไทยที่ดี
ถ้าสนใจนะคะเรื่องความรู้นะคะและเรื่องเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าทำยังไงที่จะให้สวยสวยคงกระพันสวยอยู่ยงสวยยืนยาวนะคะติดต่อได้ที่
ค่ะติดตามได้นะคะที่ Facebook Fanpage Health Society by นกชลิดาหรือถ้าชอบดูรูปสวยๆคำบรรยายสั้นๆ IG นก Health So ค่ะ
ค่ะ
สวยเก่งฉลาดมากความสามารถและสามีดีอุ๊ยนี่แหละไอดอลเลยล่ะจ๊ะพี่จ๋า ชีวิตปังปุริเย่แบบเนี้ยอิจฉาหรือไม่มี มีแต่ความยินดีล้วนๆเลยใช่ไหมคะพี่แหน กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ ถ้าไม่อยากพลาดความสนุกทุกสัปดาห์ก็กด subscribe กดติดตามกันด้วยนะคะ